นิทานแฟนตาซีเรื่องกลิ่นดินอบอวลกับรอยยิ้มของพฤกษาบทที่หนึ่ง ผู้อารักขาหินผาท่ามกลางหุบเขาที่ตัดขาดจากโลกภายนอก เอรานนั่งนิ่งสนิทอยู่ริมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มานานนับศตวรรษ ร่างกายของเขาประกอบขึ้นจากหินแกรนิตสีเทาเข้ม มีเถาวัลย์แห้งกลางพาดผ่านลำตัวบึกบึน ทุกครั้งที่เขาขยับตัว เสียงเสียดสีของหินจะดังสนั่นไปทั่วป่าราวกับเสียงฟ้าร้องเบาๆหน้าที่ของเขาคือการเป็นนิรันดร์เพื่อเฝ้าคุมพลังของผืนดิน แต่ราคาของความอมตะคือความอ้างว้าง เอรานไม่กล้าแม้แต่จะขยับปลายนิ้วไปสัมผัสยอดหญ้า เพราะน้ำหนักมหาศาลของเขามีแต่จะทำให้สิ่งมีชีวิตที่เปราะบางแหลกลาน ข้าคือสิ่งกาลกินีต่อความงดงาม เขาคิดเช่นนั้นเสมอมาบทที่สอง แขกผู้มากับสายฝนบ่ายวันหนึ่ง ท้องฟ้าเหนือหุบเขาเปลี่ยนเป็นสีหมึก ลมพายุพัดกระโชกแรงจนต้นไม้ใหญ่เอ็นลู่ เอรานนั่งขดตัวทำหน้าที่เป็นปราการหินกันลมพายุตามสัญชาตญาณทันใดนั้น เขารู้สึกถึงแรงปะทะเล็กๆ ที่ซอกคอหนาหินของเขาเฮ้ยเกือบไปแล้วเสียงใสๆเล็กจิ๋วดังขึ้นเอรานพยายามจะเหลือบมอง แต่คอที่เป็นหินของเขาขยับได้ยากลำบาก เขาเห็นปีกโปร่งแสงสีเขียวมรกตที่เปียกโชกสั่นระริกอยู่ใกล้ๆหู แฟรี่พฤกษาตัวน้อยนามว่า ลินเน่กำลังใช้ซอกหินบนร่างกายเขาบังบังฝนเจ้าตัวเล็กออกไปซะ เสียงของเอรานทุ้มต่ำและสั่นสะเทือนจนลินเน่เกือบกระเด็น ร่างกายข้าเย็นชืดและแข็งกระด้าง เจ้าจะหนาวตายเปล่าๆลินเน่ไม่ได้หนีไป เธอซุกตัวเข้าหาเย็นของหินแกรนิตแล้วยิ้มกว้าง แต่คุณแข็งแรงที่สุดในป่านี้เลยนะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยบังฝ่าให้บทที่สาม ดอกไม้ที่ผลิบานในรอยแตกเมื่อฝนหยุดตก ลินเน่ไม่ได้บินจากไปทันที เธอมองสำรวจร่างกายที่ดูเศร้าสร้อยของเอราน เห็นรอยร้าวลึกที่เกิดจากกาลเวลาบนหน้าอกของเขา เธอหลับตาลงแล้ววางมือจิ๋วๆลงบนรอยร้าวนั้นเจ้าเธอไร เอรานถามอย่างตระหนกฉันจะมอบของขวัญให้คุณแสงสีเขียวอ่อนเรืองรองออกมาจากฝ่ามือของแฟรี่ ทันใดนั้น ตะไคร่น้ำสีเขียวขจีก็เริ่มงอกเงยขึ้นปกคลุมรอยแตก ตามมาด้วยดอกไม้ป่าดอกเล็กๆ สีขาวที่ชูช่อออกมาจากร่างกายหินของเขาเอรานรู้สึกถึงบางอย่างที่เขาไม่เคยสัมผัสมานานนับพันปีมันคือความอุ่นวาบที่แล่นเข้าสู่ใจกลางแกนหินของเขาตอนนี้คุณไม่ได้เป็นแค่หินแล้วนะ ลินเน่หัวเราะคิกคักคุณคือสวนดอกไม้ที่เดินได้ต่างหาก บทที่สี่ สัญญาของพฤกษาและหินผานับจากวันนั้น ลินเน่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเอราน เธอจะนำเมล็ดพันธุ์แปลกๆ มาปลูกตามร่างกายของเขา เล่าเรื่องราวของโลกภายนอกที่เอรานไม่เคยเห็น ส่วนเอรานก็กลายเป็นผู้อารักขาที่อ่อนโยนที่สุด เขาเรียนรู้ที่จะขยับตัวอย่างแผ่วเบาเพื่อไม่ให้ดอกไม้บนบ่าร่วงโรยเอราน ถ้าวันหนึ่งฉันร่วงโรยไปเหมือนใบไม้ คุณจะลืมฉันไหม ลินเน่ถามในเย็นวันหนึ่งขณะนั่งอยู่บนปลายนิ้วมหึมาของเขาเอรานมองดูแฟรี่ตัวน้อยที่มีอายุขัยเพียงชั่วฤดูกาล ต่างจากเขาที่เป็นนิรันดร์ เขาค่อยๆยกนิ้วขึ้นลูบปีกของเธอเบาๆ เท่าที่หินจะทำได้ตราบใดที่หินก้อนนี้ยังตั้งมั่น ดอกไม้ที่เจ้าปลูกในใจข้าจะไม่มีวันเหี่ยวเฉาเขาสัญญา ข้าจะจำรอยยิ้มของพฤกษาไปชั่วกาลนานบทสรุปหลายปีผ่านไป ผู้ที่ผ่านเข้ามาในป่าลึกจะพบกับภูเขาหินรูปทรงคล้ายมนุษย์ที่นั่งสงบนิ่งอยู่ริมน้ำ แต่มันไม่ใช่ภูเขาหินที่อ้างว้างอีกต่อไป เพราะทั่วทั้งร่างถูกปกคลุมด้วยมวลบุปผชาติหลากสีสันที่บานสะพรั่งอย่างอัศจรรย์ แม้ในฤดูหนาวที่เหน็บหนาวที่สุด ดอกไม้เหล่านั้นก็ยังอบอุ่น เพราะพวกมันเติบโตขึ้นจากความทรงจำแห่งความรักระหว่างยักษ์หินและแฟรี่น้อยนั่นเอง